อยู่สวนครับ ต้นพยุงอายุ อายุหนึ่งปี หนึ่งปีสี่ห้าเดือน ครบเดือนตุลาก็จะเป็น สองปีครับ นี่เลยครับ ต้นยางนา ยางนาครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้คือต้น คือป่ากล้วยครับ คือทั้งหมดนี้ก็จะเป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้เป็นร่องครับ ต้นพยุง ต้นยางนา ต้นพยุง นี่ครับ เต็มพื้นที่ครับ แต่มัน มันมองไม่เห็นหรอก ต้องไปใกล้ๆครับ เนี่ย นี่ถ้ามาใกล้ๆอย่างนี้ก็จะเห็นครับ เห็นเป็นต้นไม้ นั่นก็ต้นไม้ นู่นก็ต้นไม้ นี่ก็ต้นไม้ นู่นก็ต้นไม้ครับ วันนี้ก็ คนงานสามคนก็จะมา มาโศกหญ้าบ่ก็อื่นอย่างไร อันนี้ก็ต้นไม้ครับ อันนี้ก็ต้นไม้ครับ เกิดทุกต้นทุกหลุม ครับ นี่ก็ต้นไม้ครับ ต้นประดู่ นี่ก็ต้นยางนาครับ ก็มีทุกต้นครับ มีทุกร่องเกิดทุกร่อง ร่องนี้ก็ นี่ครับ เกิดทุกร่องครับ ชอบปลาป่ากล้วย ป่ากล้วยนี้ต้อง ขอบคุณพี่น้องจากสตึกอำเภอสตึกบุรีรัมย์ ฝากต้นกล้วยมาคนละต้นสองต้นมาปลูก แล้วก็ แล้วก็เกิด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  เกิดนู้น ปากทางเข้าครับ โอเคครับสวนวันนี้ก็สรุปว่าก็ มีความสุขดี กับสวน จริงๆแล้วก็ขอบคุณ ครูการครูศักดิ์ยายบาน และก็ผัวยายบานที่ให้กล้วยมาปลูก เกิดทุกต้นครับขอบคุณครับ